โอเคแป๊ม โอเค วันนี้เราไม่ได้จะมาเล่นมาครับแล้วนะคราวนี้เราจะ โอ้ให้เราผู้ชมนี่คราวนี้เราจะมาเล่น Talking Tom Gold ใช่ และทีนี้เราจะมาเล่นกันต่อเราจะเล่นทีละอันไปเรื่อยๆ โอเค เคสร้างบ้านเสร็จแล้ว อ๋อต้องเอานี่วะ เอานี้จากไหนอ่ะ เอาใน2 ชั่วโมงเท่านั้น2 ชั่วโมงเท่านั้นวะ โอเคเอาสิ่งนี้ข้าวโพดข้าวสาร วะ แค่หนึ่งอัน วะ หนึ่งทองประมาณ100โอเค วะ เดี๋ยวนะ โอ้ได้ฟรี ได้ฟรี200โอเค โอ้ วะอะไรนี่ โอเค อ๋อ โอ้เท่ากับ200โอเคเราจะมาเริ่มกัน3 2 1แป๊ง โอ๊บ โอ้ my god ไปแปะ โอ้ my god โอ๊บไม่ทันไม่ทัน อู โอ้ อ๋อมีระ ปิ๊บป๊าปิ๊บ มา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  มา มัม อามะ โอ้ my god เปี้ยม โอ้ my god ยกไปยกไป โอ้ my god วะ วะ โอเค ไปกันต่อ จะไปเรื่อย โอ้เมียนใหม่ปึ๊บปึ๊บ โอ้เหอะ จะไปรับตามแม่ ไปปะอาอม อาระปับ เปมเปมเปม ขึ้น กระโดด ปะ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  ปะระปาม อืมอืม อืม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  อืมอืม โอ้ย โอ้ my god ทะเล อู้ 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 ไป Oh my god อู้ วะมันช้าที่สุดในโลก นบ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 มามามับมับมับ บ๊ายบาย reset ก่อน reset reset ก่อน อ่ะมายาป้าป้า แต่ถ้าเกิดเรารบ วัดมันเป็นไปได้ไงนิ้วทำไมลื่นเหรอ วะนิ้วทำไมลื่นเหรอวัดห้าว เทคนิคอุ๊บ เดี๋ยว โอ้ วะ อ้าว วัด ทำมาเพื่อ วัดทำมาเพื่ออะไร วัดทำมาเพื่ออะไร ทำมาตัดคลิปไว้เพื่ออะไรไม่มันไม่เปิดต่อทำไปประมาณเป็นประมาณห้า ทำไปประมาณ เป็น2 3 4 5รอบแล้วก็ยัง โอ้เกียร์ไปต่อ โอเคถ้าเกิดเราเห็นเดี๋ยว ถ้าเกิดผู้ชมเห็น2024ตรงแถวๆไหนตรงนี้ผู้ชมบอกด้วยนะครับ บอกด้วยนะครับผู้ชม <laughs> เพราะว่าเผื่อมีบอกในคอมเมนต์ด้วยนะครับผู้ชม แต่เป็น ขึ้น Conductor มาพอส ถ้าเกิดทามะ ว่ายังมีแสงสีฟ้าอยู่แล้วเนี่ย ไม่ ปี โอ้ my god มาชอบตรงนั้นมากแต่มันยากไปหน่อย อู้อ่ะมันเร็วมาก วู้ วู้ วู้วู้ วู้วู้วู้ วู้ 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 พี่ อูฟอูฟ วะ อันน่ะ โอ้แบบ โอ้ มาชอบอันนั้นมากเลยมัน ก็ง่ายอยู่นะ มันเชียวแต่บัง อู้ วะ ไปต่อ คลิปมัน8 นาทีแล้วไปกันต่อ ไม่นอนแล้ว อยากนอนแล้วอยากนอนแล้ว อยากนอนเล่นเลย ตึ๊ด มา ดู โอ้ my god อย่าบอกนะ ว้าว นั่นไง มา ปี มู วะ ปี โอ้มันกัดเราเร็วมาก เดี๋ยวเดี๋ยวพอส เร็วจัง ว่าแล้วมันจะอยู่ทางนั้นเลย วะมันมีสองอย่างพร้อมกันเหรอ อู้ อู้อู้ วะตรงนี้คุ้นเหมือนเดจาวู เฮ้อ อีกบ้า มา วะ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  มา เต็มเจ็บปะ เป๊ะเอม มา ไม่นะ มัน why เพื่อ ว่าทำไม อี มา ฮัง เดินจะใกล้ถึง2024แล้ว ไม่ดู2024ถ้าเกิดมาถึง2024นี่คือบอกผู้ชมเลยว่าโอ้ดีเลย moment perfect เป๊ะ เป๊ะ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 เป๊ โอ้มันเกิน2024แล้วแฮะ ไปกันต่อ บ๊ายบาย <laughs> แต่ผู้ชม เรามีอย่างอื่นเช่นการแข่งขันนี้กับ ทะเลนี้ที่เรามีแล้วส่วนอันนี้ยากมากเลยส่วนอันนี้ก็ดีอยู่ ส่วนนี้โอเมก้ายากอยู่นะส่วนอันนี้โอเมก้ายากมากส่วนนี้ยากมากส่วน นี้ดีส่วนโอเมก้านี้ไม่ยากมากอันนี้ยากมากพูดผิด แต่ผู้ชมเราจะบ๊ายบายกันก่อนนะผู้ชมบ๊ายบายนะผู้ชมโอเมก้านี่คืออันที่สูงสุดของทามะเลย แต่บ๊ายบายนะผู้ชมถ้าเกิดมีอะไรบอกในคอมเมนต์ได้นะผู้ชมดูให้สร้างวิดีโออะไร อย่างอื่นก็บอกได้นะผู้ชมบ๊ายบาย